เออ
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยเว้ย
หลุดไหมหลุดไหมยังอยู่ไหม
รู้
เอ้าอย่าให้สายหย่อนดิ
ใส่ยอดดิ
เออเออค้ำไว้ค้ำไว้ไม่ต้องไม่ต้องรอให้มันมาทางเราแล้วเราค่อยหมุน เออเอาหมุนหมุน เออเออรอไว้รอไว้เออเออไม่เป็นไร นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
อย่าให้หย่อนดิสายอ่ะ
เติร์ดผู้ค้นพบ เอ็ม ดีเจิร์ก อีกแล้วครับท่าน
<laughs> อย่าให้สายหย่อนหมุนตามไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่บอกอ่ะ
อย่าให้สายย่อนดิ
เออ
บางคัน
เออนั่นแหละนั่นแหละพอพอมันมาถึงเราก็หมุนหมุนดิเออ เยอะไปแล้ว เอออย่าให้สายหย่อนเออ
นี่
เออ
หมุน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 เออ
กดคันลงไปอีกเอ้ยเดี๋ยวคันจะหักอย่าย้อนมากดิอย่าย้อนมาก
ใหญ่ว่ะ ใหญ่ว่ะไอ้
ใหญ่เหรอ
โอ้โหดูดิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออเออเออเอาคำไว้กับไหลนั่นแหละ ปล่อยเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อืมไม่ได้ให้ดูตอนสายสายสายแก
อย่าย้อนอย่าย้อน
อย่าย้อน เออกดกดคันห้ามห้ามเอาขึ้นมาอีกห้ามยายากดคันไว้ คันแก เออ เออ <laughs>
ตั้งสายไว้ อย่าให้ย่อนอย่างเดียว มันใส่ตีจนรำคาญเลย
อืม
โหนกด้วยระวังระวัง โอ้โห ยาเว้ยใหญ่เว้ย
นี่คีบเองตีเอง โอ้
โอ้โห
อ่ะ นั่นแหละจับจับปลาก่อนจับปลาก่อนเดี๋ยวทำให้
ทิ้งไว้ที่บ่าเนี่ย ทิ้งไว้ที่บ่าเนี่ย
เดี๋ยวละก่อนละก่อนเดี๋ยวละก่อนละปลาอ่ะเดี๋ยวเอาใส่ไว้ข้างใน เออ เออ โอ้สุดยอด
มีคอกแปด
โอเค ปลดปลด เบ็ดวางก่อนอืม ค่อยๆนะจับ gripper อันนึง อืม นี่ครับ ที่การปลดปลาที่ถูกต้องห้ามใช้มือ โอเค โอ้ยอ
ไป
ไป
จับหน่อย ดูมันหน่อย ปล่อยมันพักเหนื่อย
โอ้ยไปแล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
เป็นไงเป็นไงฝีมือ
ดูมือ
เย้ เห็นไหมล่ะบอกแล้วตามที่บอกไหม
ตามที่บอก
เออ
โคตรเหนื่อย แรงจะหมดก่อนปลา ปลามันยังว่ายได้คนโอ้โห